สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องใน Facebook ครับ อีกคันครับ Nissan Big M นะครับคันนี้ Nissan Big M นะครับ ปี 34 แดงมันนะครับคันนี้ฝาแดงมันนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับดูรถกันนะครับนี่ภายในครับ ภายในครับเครื่องดีคัสซีสวยแอร์เย็นครับคันนี้ ครับภายในครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูรอบคันนะครับ นี่ครับ สีนี้จะมีด้านๆหน่อยนะครับด้านๆรอบคัน ครับ นี่กระบะครับ กระบะครับ กระบะสวยนะครับรถกระบะสวย ดูคัสซีครับ คัสซีสวยครับทั้งสองเส้นนะครับ คัสซีสวยเลยครับดูครับ ไม่ผุไม่ดามครับคัสซีสวย นี่ภายในครับ แค่นี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเครื่องครับ ก็จะไม่ล้างนะครับเดี๋ยวจะเก็บงานเปลี่ยนไฟเลี้ยวเปลี่ยนอะไรนะครับ ภาษีคันนี้ภาษี64นะครับภาษีเต็มนะครับ ภาษีเต็มเดี๋ยวขออนุญาตติดเครื่องนะครับ เกียร์ว่าง เสร็จแล้วนะครับ เครื่องดีครับไม่ไอไม่พ่นครับ น้ำครับ น้ำปกติครับไม่ดัน น้ำปกติ ห้องเครื่องสวยครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันนะครับรถนี้เดิมๆนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ รอยโค้โรงงานยังอยู่ครับยังไม่แตกยังไม่เคยนะครับ ดูครับทั้งสองข้างเลยครับเห็นไหมครับ ยังอยู่นะครับ เบรกดีครับสีสวยนะครับเครื่องดีครับสีสวยนะครับ ทุกอย่างจบนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับ 0895727731 ครับท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ 0895727731 ครับดูได้ที่อำเภอบ้านผือครับจังหวัดอุดรธานี โอเคครับสวัสดีครับ